การไหว้ขอพรบูชาพระพรหมมีความเชื่อกันว่าพระพรหมเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ผู้ลิขิตความเป็นไปของทุกสรรพสิ่งของมนุษย์ความเมตตาเป็นพระผู้สร้างโลกและให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาลความเชื่อที่มีมาแต่สมัยโบราณหากผู้ใดสักการะบูชาพระพรหมจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายการไหว้บูชาพระพรหมเพื่อขอพรองค์พระพรหมในเรื่องต่างๆเช่นการเรียนการสอบการเงินการทำงานความรักหรือขอพรให้หายเจ็บหายป่วยขอพรให้ธุรกิจสำเร็จลุล่วงหรือใครจะบนบานศาลกล่าวก็สุดแล้วแต่จะทำของไหว้บูชาพระพรหม 1. กำยานและธูปใช้ได้ทุกกลิ่น 2. ผลไม้แนะนำเป็นกล้วยมะพร้าวสาลี่ชมพู่ 3. ดอกไม้กลิ่นหอมๆเช่นดอกมะลิดอกบัว คาถาบูชาพระพรหมให้ตั้งนะโม3จบ โอมปรเมสนะมัสการัมองการนิสวรังพรหมเลสยัมภูปัสสววิษณุวยทานะโมโทติลูกปัมทระมายิกยายังยะวยราคะมุลัมสทานันตระวิมุสตินันนมัตเตนมัตเตรจะอาการังตะโทวาจะเอตามาตาระยัตตะมันตรามากัตถนารัมราจะสระวะปฏิตัมสัมโพภกลโลทิวทิยัมมะตัมยะ วิธีไหว้ขอพรพระพรหมอย่างถูกต้องวิธีไหว้พระพรหมเริ่มจากการไหว้พระพรหมจากพักแรกแล้วเวียนขวามือของเราหรือพระหัตถ์ซ้ายของพระพรหมจนถึงพระพักตร์สุดท้าย พักที่1ใช้ธูป16ดอกเทียน9เล่มดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวด ให้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องงานการเรียนการสอบแข่งขันขออำนาจบารมีขอความก้าวหน้าในชีวิตและขอพรให้บิดาพักที่2ใช้ธูป36ดอกเทียน9เล่มดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวดขอพรเรื่องทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถหนี้สินที่มีคนยืมแล้วไม่คืนพักที่3ใช้ธูป39ดอกเทียน9เล่มดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวดขอพรเกี่ยวกับสุขภาพครอบครัวคู่ชีวิตและขอพรให้มารดาพักที่4ใช้ธูป19ดอกเทียน9เล่มดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวดขอพรขอโชคลาภขอเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงดวง